ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพ้อกันเช้าวันพฤหัสที่ 17 เดือนกุมภานะครับเนาะ ปี 65 นี่บ่าวลานกับพาพี่พาน้องเข้าเลาะป่าคือเก่าครับ ครับ ก็สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลก ครับ วันนี้บ่าวลานก็มากับสาวนงคือเก่าครับ สาวนงพุ่น โอ้ ย่างเลาะอยู่พุ่นครับ เป็นแนมเห็นแต่หลังไวๆ ครับ มื้อนี้ก็ไปลุ้นกันเบิ่งว่าบ่าวลานสิหมานบ่ บ่าวลานก็เข้ามาย่างเข้ามาโดนเติบไปแล้วครับ บ่ทันพ้อเห็ดเลยมื้อนี้ เห็ดสิเบิดแล้วบ่ ครับ ก็ไปลุ้นกันเบิ่งกับบ่าวลานกับสาวนงครับ ว่าบ่าวลานสิหมานบ่มื้อนี้ ไปกันเลยครับ สาวนงก็ย่างเลาะอยู่พุ่นครับ ครับ ไหนสาวนงเห็นบ่
บ่เห็นเลยจ้ะ เดี๋ยวสิได้แกง บ่ได้แกงแล้วเด้อพี่น้องจ้าเอ้ย มันย่างมานี่โดนแล้วเนาะ ว่าล่ะ
แม่น บ่ทันพ้อเห็ดเลยมื้อนี้ครับ
บ่ได้เห็นเลย มื้อวานก็คือย่างตำเอาตำเอา
มื้อวานนี้ลงจากรถมาก็พ้อกันโลดกันครับ แต่ว่ามื้อนี้ย่างมาได้พักหนึ่งแล้วครับ
เห็นก็เห็นแต่แบบเอาบ่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็เกิดหลายมื้อแล้วคือว่า
เพราะว่าเห็ดก็เริ่มสิวายแล้วประจักษ์ครับ เพราะว่าเห็ดเพิ่นออกหลายมื้อแล้ว ครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ สิหมานบ่มื้อนี้ อ้าวครับ ดอกแรกแฮงหมานครับ
โอ้ย เพิ่นสิพ้อดอกหนึ่งจ้ะ สิได้พอแกงบ่เนาะมื้อนี้
ย่างมาโดนแฮงครับ
แข็งๆ งามเนาะ อยู่จ้ะ แข็งอยู่
เอาครับ
จ้ะ ดอกแรกของเฮา
ดอกแรกของเฮาครับ
อีกดอกหนึ่งจ้ะ
ครับ ไป นำไปเบิ่ง เห็นบ่สาวนง นี่อยู่วางนี่ละ นี่ในกองคกนี่ แค่นี้เลย เหยียบเด้ ออกไงบ่ เปิดออกเบิ่ง ส่งพี่ให้น้องเขาเบิ่งนำเนี่ย โอ้ ดอกใหญ่ๆ เลยครับ ครับเก็บผักนี่ก่อน อ้าวเก็บ
โอ้เป็นจังไดเนาะอ๋อได้อยู่
โอ้ยงามๆอยู่ได้นี่ เมื่อวานไปแกงแซ่บแฮงเนาะ
บ้านมาร้านสดสอนบ่ว่างเลยจ้ะ
แซ่บแฮงแซ่บแฮงเมื่อวาน ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ เมื่อเช้านี้บ่าวราญขี่รถมากับสาวนง ฝนก็รินมาสุดทางครับ ครับเขามาฮอดป่าก็ยังรินอยู่ ใบไม้ก็ยังเปียกๆอยู่เลยครับ แต่ว่ากระตกบ่แห้งดอกรินค่อยๆครับ บรรยากาศก็เงียบ ครับ ทีนี้ฝนฟ้า เป็นจังไดเนาะครับมาตกไปโบกอันนั้น ฝนเดี๋ยวนี้ตกบ่เป็นฤดูครับตกไปเรื่อยๆ บางทางก็ตกแห้งบางทางก็บ่ตกจักเทื่อ ก็มีครับ ครับเห็ดแดงซ้ำครับ ครับ เห็ดเพิ่งไข่ดอกใหญ่ๆครับ
เบิ่งทางใต้เพิ่นก่อนขึ้นล่าบ่จ้ะ
เพิ่งไข่ก็มีครับ
โอ้ยัง
โอ้ยงามๆอยู่
แล้วเห็ดเพิ่งแดงอีกดอกนึงอยู่จ้ะ
ครับเอาไปเบิ่งนี่ใส่น้อ ไปย่างไปเบิ่ง ไปครับนำไปเบิ่งกับสาวน้องครับ ไปพอไว้ใส่น้อ ครับฝนก็ลงเม็ดปอกแป๊กปอกแป๊กมาอีกแล้วครับ ฝนตกดีแบบทั้ง ป่าบุญทลิกนี่ฝนตกดี มีสิทธิ์เห็ดสิออกอีกครับ โอ้ยงามๆเลยครับ อ้าวเก็บเลยครับ
บ้านมาล้านกับปลาเห็ดนี่อยู่ไกลกันอยู่เด้จ้ะ บ่าวราญบ่แม่นคนบุญทลิกเด้จ้ะบ่าวราญเป็นคนเดชจ้ะ
ครับ ใช้เวลาเดินทางก็2 ชั่วโมงกว่าๆเนาะ อาจสิมาฮอด
เดินจะตี 3จ้ะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็ตี 4ก็ออกมาแล้วจ้ะ
อ้าวนี่ดอกหนึง
เก็บไปนะจ้ะ ฝนก็ลงเม็ดมาแล้ว
ครับมาร่วมกัน ยังดีเนาะ
จะสิได้ส่ำใดจ้ะ
<laughs> เกิดไปผู้เฮ็ดเลยครับมัน ยังอีกอยู่ครับสองดอก
เก็บไปแกงร่วมกันเนาะจ้ะ
แม่น
เพราะว่านี่สาวนงเนี่ยไปได้หลายกะ ตัวอยู่ในถุงก็ไปแบ่งให้แม่เนาะจ้ะแม่บาลาน แล้วก็ ที่เหลือก็ไปแกงหม้อบักใหญ่เนาะจ้ะหมู่ลูกสาวเพิ่นมาเล่นนำ4-5คนแล้วเนาะก็แกง ตักใส่ถุงหนึ่ง เอ้ยตักใส่ถุงให้ลูกจ้ะไปฝากพ่อฝากแม่เพิ่นนะจ้ะเพิ่นมาเล่นนำกันเมื่อวานนี่ เบิดพอดีจ้ะ บาลานก็ได้กินถ้วยหนึ่งเนาะบาลานเนาะ
แม่น ทำก็อิ่มแล้วล่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้หาไปใหม่
เอามาขึ้นมาปีมีเห็ดขาวดินเนาะบัดเนาะ
แม่น ก็ได้พอออแล้วล่ะจ้ะ
ครับเห็ด
แต่ว่าเวลาก็อาจสิบ่คันได้โดนนะจ้ะ
ครับ มีแต่ดอกใหญ่
ฝนมาตกก็สิได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆอยู่ดอกจ้า
ครับฝนก็เฮ็ดจะลงเม็ดปอกแป๊กปอกแป๊กมาเนาะ
ฝนตกมาสาวน้องก็สิได้หยุดคลิปซะก่อนเนาะจ้า ก็สิได้กลับบ้านจ้าได้เท่าใดเอาเท่านั้น
เอา
จ้าตอนนี้บ่ทันได้ตกเฮาก็ไปรอกันต่อจ้า เติมกัน เฮ็ดดังแดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวส่งสัญญาณแล้วบ่จักจ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกจัก2-3มื้อเนาะจ้ะแดดออกเบิ่งว่าเทื่อเพิ่นมีเห็ดโผล่ขึ้นมาอีกเนาะจ้ะ เดี๋ยวจังรอติดตามเบิ่งนะจ้ะว่าสาวน้องสิได้มาเก็บเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งบ่ว่าออกหรือบ่ทันออกนะจ้ะ
ครับเห็ดเผิ่งขาลายครับ
นี่จ้ะหน่อดำๆท้องมันสิใส่งานได้บ่นะจ้ะโอ้ได้อยู่บ่ล่ะ
นี่แข็งอยู่บ่
แข็งน่ะ
มันถึกแดดเนาะ
ถึกแดดจ้ะ
ดอกมันแข็งดีอยู่
เอ้าสาวน้องนำหายเผิ่งขาลายมื้อวานเนาะจ้ะ นี่พอแล้วยังอีกอยู่แม่นบ่บ่ล่ะ
ยังอีกอยู่ เบิ่งครับ เอาได้บ่
เอาสาวน้องเบิ่งเอง เห็นขึ้นล่าเนาะ จะเสียดายเนาะ
มันดอกกัน เอาได้บ่สองดอกนี่
ได้อยู่หลังดีอยู่
ปาดออกแล้วขา
ปาดแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปขูดออกล่างเอา
ยังอีกสองดอกอยู่ครับ เอาได้อีกบ่
โอ้ยมาพอก็มาพอตอนเฒ่าที่เนาะ
อันนี้เพิ่นเคยออกหลายหม้อง
แต่ท้องเพิ่นยังดีอยู่จ้ะ
นี่แข็งอยู่ครับ
ยังแข็งอยู่จ้ะแกงได้อยู่ เอาไปแกงอะไรมาละนี่
ไปเลาะหาเบิ่งอีกจักคราวครับ ครับเห็ดขาวดินครับ
คลิปนี้ถ้าน้องเก็บไปจมไปเด้อจ้ะ อ้าว
เมื่อวานคือจังหมานอยู่เนาะ
อ้าวเมื่อวานแป๊บเดียวนึง
มื้อนี้ไปจังได๋บ่ย่างไปบ่ถึกหม่องมาจักมื้อนี้
มือหมานมือบ่หมานคือเพิ่นว่าดีเนาะจ้ะ
มื้อสิหมานย่างไปไสก็พ้อครับ มื้อสิบ่หมานย่างเลาะจนเมื่อยเอาพ้อดอก เอาเก็บ
เห็ดขาวดินเนี่ยนี่
ให้ดอกใหญ่เด้
ดอกใหญ่เนาะ
ขายาวแฮง
ดอกใหญ่ดอกยาวดิ โอ้ย ตัวนี้ได้บ่เนาะ แต่ดอกเนาะ
แต่ดอกแกงไว้กัน
ช่วงนี้เห็ดหยังก็เก็บไปนะจ้ะ ว่าเลือกบ่ได้นะจ้ะ มันเป็นฤดูของเห็ดเนาะจ้ะ แต่เพิ่นออกให้เราได้กินก็ดีแล้ว แกงรวมๆ กันจ้ะ
อีกบ่โดนครับ
อุ้ย ขาหัก ขาเพิ่นนอนเจาะ
อดใจรออีกบ่โดน เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วครับ
กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยจ้ะ รอรับการแจ้งเตือนจากบ่าวลานเลย
เห็ดขาวดินดอกงามๆ ครับ
ถ้าน้องจมไปจมมาก็สิได้พอแกงนะจ้ะ
เก็บไปอย่างเล็กน้อยครับ โอเค
เห็ดบดดินเนาะ
แม่น
เห็ดบดดินก็เกิด
เกิดไป
เกิดไปเกิดคู่เห็ดเลย เห็ดแดงนางสำเนาะ
เห็ดแดงนางสำครับ
โอ้
กำลังออกบ่
เนาะ ดอกงามๆ เลย
ครับ
เห็ดบดดิน
เห็ดบดดินเขาเบิด โอ้ยเกินขึ้นล่าเบิดครับ
แต่เสียดาย โอ้ย หมูใหญ่
พุ่นน่ะ
ไอ้อ้อหนึ่งนี่ เอาไปเสียซะ
เอาไปเสียต่อไปนะ
ต่อไปเรื่อยๆ จ้ะ เดี๋ยวสิออกจากนี้ก็สิพาไปเบิ่ง
เบิ่งเห็ดขาลายเนาะ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยนำเนาะ
แม่น
ผมเห็ดผึ้งน้ำอ้อยนะจ้ะ ว่าเพิ่นสิเกิดบ่
ครับ
ขอให้เพิ่นขาลายแล้วจ้ะ เลาะไปเรื่อยๆ ก็สิได้พออยู่พอกินแล้ว
งามเลยเนาะ
งามอยู่จ้ะ
หลังก็สิแน่อยู่ดอก แต่ว่ายังแข็งดีอยู่ครับ
ออกเปลี่ยนสีแน่เนาะจ้ะ แต่ว่าก็บ่ดำแฮงเท่าเก็บมาบางหันเนาะจ้ะ ยังอีกดอกหนึ่งอยู่จ้ะ
ใส่ไปเบิ่ง ดอกงามบ่ดอก
งามอยู่ ใส่ได้อยู่ แต่ต้องเก็บเลยเด้อ
โอ้
ขาสั่นแฮงเนาะ
เห็ดยามแล้ง
เห็ดยามแล้งเนาะจ้ะ ขาสั่นๆ
หาเราเบิ่งอีกก่อนครับ หาพ้อหมู่อีก ครับ
ดอกนี้งามเลยเนาะ
ขาลายงามๆ เลยครับ
โอ้ย ของสิเบิ่งเด้จ้ะ
โอ้ย ตันๆ เลยครับ
ในที่สุดก็มาแล้วจ้า หาน้องเทิงหาเทิงจม
สิได้พอแกงแล้วครับบาดนี้
โอ้ย ไก่แกงแล้วว่าล้าน มันก็ตาหลายแล้ว
ให้เบิ่งกับตาเบิ่ง โอ้ ครับ เบิ่งกับตาเลยครับ
เต็มตาละจ้า บ่เต็มก็ถือว่าหมานน่ะเนาะจ้า ได้อยู่ได้กินแล้ว
ครับ ช่วงเห็ดหายากครับ หาได้ซ้ำนี่ครับ ถือว่าหมานนะครับ
จ้า ได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วจ้า มาเบิ่งเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยหม่องเคยเก็บก็บ่ออกเนาะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดกับบ่าวราญกันจ้า ไปเบิ่งยอดเห็ดของเฮาเนาะจ้า ได้อยู่ได้กินบ่บ่าวราญ
ครับ มาเบิ่งเห็ดของเฮาครับ พอได้แกงอยู่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ส่ำนี่ เห็ดช่วงหน้าแล้งครับ
คันได้ออกหาอยู่หากินเนาะจ้า เต็มตาบ่เต็มตา คันได้อยู่ได้กินก็ถือว่าหมานแล้วเนาะจ้าเนาะ
ครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้แหละเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่จากบ่าวราญครับ พิกัดมื้อนี้ก็สำนักสงฆ์หนองจองฮ้องไห้ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าล่ะครับ
เห็ดก็เริ่มหายากแล้วล่ะจ้า แม่น รอเบิ่งรอบใหม่เนาะจ้า กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จ้า เดี๋ยวคันสาวนงกับบ่าวราญเข้ามา คันมีเห็ดกะพี่น้องก็สิได้ฮู้ข่าวนำเนาะจ้า
ครับ คลิปนี้ก็พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ